<coughs> ใช่ครับพี่อมซ่า มันจริงนะ มีไหมแผ่นซีดี มีไหมกล้องวงจรปิด ถ้ามีก็ออกมานะครับ อย่าพูด อันนี้คือมีแต่คำพูด มีแต่น้ำลายนะครับ อย่าน้ำลายนะครับ อย่าน้ำลาย อย่าโกหกสังคม อย่าโกหกสังคมให้มันมากกว่านี้ ถ้ามีคุณเอาออกมาเลย อย่าพูด ถ้าพูดแล้วต้องทำให้ได้นะ ถ้าคุณพูดแล้วคุณทำไม่ได้ คือการโกหกสังคม การตอแหลสังคม เขาจะไปด่าคุณ เขาจะไปรุมประณามคุณ แล้วเขาด่าเขารุมประณามคุณ คุณต้องรับให้มันได้นะครับ พี่น้อง รับให้มันได้ ถ้ามีกล้องก็ออกมา อย่ามาพูดหาสวรรค์วิมานอะไร จะพูดหาพระแสงคอเงาอะไร ถ้ามันมีออกมาแล้วมันจบตั้งนานแล้วนะครับ พี่น้อง เจ้าหน้าที่เขาไปแล้วมันไม่ยืดยาวขนาดนี้นะ กล้องห่าเหวอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่งมาติดนี่ จ้อๆ นี่ ช่วงเขาทำตลาดน้อยนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ปานกูบ่มีตาเนาะ <laughs> เถียงมันมาเถียงหมากตั้มพี่น้องเอ้ย หมากผีบ้านี่มันยังปากสว่างอยู่นะครับ FC ก็ฮอตสปอตไลท์นะครับ เว้าเท่าใดก็ไปแจ้ง แจ้งวะ แจ้งวะโลดพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> อีหลีครับพี่น้องเอ้ย อันได้เว้าอะไรพี่น้องนะครับ FC อย่าไปโกหกสังคม ความลวนเล อย่าลวนเล ความลวนเลแห่งทะเลสังคมนะพี่น้องแหละ ความลวนเลแห่งทะเลสังคม อย่าไปลวนเล คุณต้องเดินในเส้นทางนะครับ คุณต้องเดินในเส้นทาง อย่าแวะเข้าป่าเข้าดงไปนะครับ <laughs> จริงๆ ครับพี่น้อง อย่าเดินเข้าป่าเข้าดงไป ทุกคนนะครับ ต้องเดินในกรอบในเส้นทางนะครับ คุณต้องประดับรับฟังคนอื่นบ้าง ยอมเปิดหูเปิดตา คุณต้องตื่นจากการหลับใหลและก็การหลับฝันนะครับ คุณไม่ได้ฝันนะตอนนี้นะ ลองตบหัวตัวเองหน่อย คุณฝันหรือเปล่า ถ้ายังฝันก็ตื่นออก ตื่นมาล้างหน้า ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ออกมาดู มาดูดวงตะวันเนาะพี่น้องเนาะ ที่มันขึ้นแล้วก็มันลง ใช่ไหมพี่น้อง จริงๆ นะ พูดทีไรโดนทุกดอก <laughs> อันนี้มันผมพูดความจริงเลยพี่ พี่จันทนา อันนี้ผมพูดความจริงเลยนี่ เราเอาความจริงมาพูดกันนะ เอาความจริงมาพูดกัน เอามาพูดด้วยเรื่องหลักฐานนี่แหละพี่น้อง เอาพูดกันเรื่องหลักฐานนี่แหละ อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะพี่น้อง เราไม่ได้อยู่กับโลกแห่งความหลอกลวง โลกมายาได้ ทีมทนายก็ได้มาแถลงแล้วแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ออกมาแถลงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับพี่น้อง แล้วคุณจะเอาอะไรอีก คุณจะมาเถียงเขาทำไม ต้องยอมรับความเป็นจริงให้ไม่ได้ ต้องยอมรับความพ่ายแพ้บ้าง อย่าถืออคติ ลดลงบ้าง ลดลงบ้าง ใจจะได้เป็นสุข ใจมีแต่ทุกข์คือใจคับใจแคบ ลองเปิดใจ ลองเปิดใจดูหน่อย แง้มใจออกมาหน่อย ใจมีแต่ทุกข์คือใจคับใจแคบพี่น้องเอ้ยนะครับ เปิดใจให้กว้าง ใจจะได้เป็นสุข ใจมีแต่ทุกข์คือใจคับใจแคบ ใจคับใจแคบมันทุกข์นะพี่น้อง มันทุกข์เนาะ ถ้าเปิดใจนะ ยอมรับความเป็นจริง มันไม่เป็นแบบนี้ มันไม่เป็นทุกข์ด้วยนะครับพี่น้อง มันไม่เป็นทุกข์คนเรา คุณต้องอยู่กับความเป็นจริงให้มันได้นะครับ จริงๆ ครับพี่น้อง คุณอย่าไปมั่นใจจนเกินไป คุณอย่ามั่นใจจนเกินไป อย่ามั่นใจตัวเองจนเกินไปว่า ไปพูดท่าน ผบ.ตร. ลงมาอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าไม่พลาดอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไปคุยกันพี่น้องนะครับ ไปพูดกัน ท่านก็ลงมาจริง ลงมาจริง ผมไม่ได้เถียง ท่านก็ลงมา เพราะอะไร ประชาชน คนทั่วโลกทั่วประเทศนี่ให้ความสนใจ ท่านก็สั่งการให้ลูกน้องท่าน ก็ได้บอกว่า วันนั้นวันนี้ต้องให้มันเสร็จนะ ต้องให้มันจบนะ ท่านให้คำมั่นสัญญา ก็จริง ผมไม่ได้เถียงนะ นะครับ ผมก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้ตั้งข้อสันนิษฐานเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ สิ่งที่ได้เราดูข่าวดูอะไรนั่นแหละ ท่านก็ได้สั่งการเนาะ สั่งการให้ลูกน้องเนาะ ทำงานอย่างเต็มที่นะพี่น้องเนาะ เพื่อทำคดีนี้กับเรื่องนี้นะครับ ให้กับคนทั่วโลกทั่วประเทศนะ เพราะอะไร เขาให้ความสนใจนะครับพี่น้อง เขาให้ความสนใจ คุณจะไปมั่นใจในตัวเองมากขนาดนั้นนะ ต้องอยู่กับความเป็นจริงนั่นแหละ โลกแห่งความเป็นจริงนั่นแหละครับผม <laughs> อีหลีครับพี่น้อง นะ คุณอย่าไปแอบอ้างเขาเลยนะ คุณต้องมั่นใจในตัวเองนะ อย่าไปมั่นใจคนอื่น การทำอะไรมันต้องมั่นใจในตัวเองนะครับ ต้องเชื่อมั่นใจตัวเองนะ อย่าไปเชื่อมั่นคนอื่นให้มันมากเกินไป เจ้าจันทร์ช่วยเปิดกะโหลก เปิดกะลา เปิดกะโหลกเปิดกะลานะครับพี่น้อง เปิดหมดนะครับ เปิดอกเปิดใจบ้างนะครับ <coughs> ครับผม อยากให้คนอื่นผิดจนลืมหูลืมตา ใช่นะครับ จนลืมหูลืมตา จนบ่มื่นหูมื่นตานะครับ ความเป็นจริงมันออกมาแล้วก็ยังบ่ยอมรับอยู่พี่น้อง ยังเถียงอยู่ ไปด่าฮอดพยานพู้นพี่น้องเอ้ย จะไปด่าเขาทำไม จะไปด่าเขาทำไม พยานคนในหมู่บ้านนะ เขาก็พูดตามความเป็นจริงนั่นแหละ จะไปด่าเขาเฮ็ดหยังพี่น้อง จะไปแซะเขาทำไม นะครับ อียานก็ออกมาพูด เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดนะ หมู่บ้านเดียวกัน โอ้ย ทุกวันนี้มันก็มองหน้ากันไม่ติดแล้ว อียานเอ้ย มึงอย่าสาระแน อย่าเสือก มึงไม่ได้มาอยู่กับเขา มึงก็พูดได้ ทุกวันนี้มันมองหน้ากันไม่ติดแล้ว พวกมึงอยู่ไหน พวกกูอยู่ในหมู่บ้าน มองหน้าไม่ติดก็ไม่ติดสิวะ กูจะไปงึดอะไร แม่นบ่ หน้าแม่กูติ หน้าพ่อกูติ ทุกวันนี้กูก็หากินเอง เงินก็เงินกูแหม กูอยากซื้อขี้กินก็สิเป็นหยัง แม่นบ่พี่น้อง กูก็งึดติ ถ้ากูพูดเรื่องจริงแล้ว กูไม่ได้กลัวใคร กูได้ก็ไม่ได้งึดใครด้วย ไม่ใช่หน้าหม้อหน้าแม่กู เปรตมาป่วนให้มันมาเลย มาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยเด้อ มึงยอมรับความจริงไม่ได้ติเปรต พวกหมอยแซมแตดสูน่ะ พวกเปรตทั้งหลายแหล่นี่ ฟังกู เอา มีไหมสมอง ยอมรับความเป็นจริงบ้าง ยอมรับความพ่ายแพ้บ้าง นี่แหละ กำลัง ฝั่งนี้ก็ไปในทิศทางดีแล้วพี่น้องนะครับ ไปในทิศทางดีแล้ว ก็รวนเรแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย เป๋แล้วนะครับ เป๋แล้ว เรือกำลังโคลงเคงแล้วนะครับ ตอนนี้เอียงแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็พากันพยุงเรืออยู่พี่น้องเอ้ย กำลังจะล่มอยู่นะครับพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะล่มวันไหนก็ยังไม่รู้นะพี่น้องเนาะ ขนาดเจ้าภาพก็ยังไม่ <laughs> มั่นใจในตัวเอง แล้วคุณจะไปมั่นใจได้ยังไงพี่น้องเอ้ย นะครับ แล้วสูจะไปมั่นใจได้แนวใด ขนาดเจ้าภาพยังบ่มั่นใจในตัวเองเลย มึงจะไปมั่นใจได้จั่งใดกับเขา เปิดนอแตดออกมาเบิ่งได้แหม ว่ามันเป็นยังไง เปรตสัมภเวสีทั้งหลายเอ้ย พวกเวรนี่ มึงไปอยู่ไหนมา เพิ่งออกมาจากหลุมติ <laughs> เพิ่งออกมาจากหลุมติมึง เดี๋ยวกูจะส่งลงหลุมใหม่ได้นี่ <laughs> แม่นนะครับ เขาก็มุดออกมาจากหลุมติ เพิ่งรู้ติ เพิ่งรู้เพิ่งตื่นเพิ่งเบิกบานติ <laughs> เพิ่งรู้เพิ่งตื่นเพิ่งเบิกบานติ เขาก็มุดออกมาจากหลุมติ คือบัวอันสิมุดขึ้นมาจากตมนั่นติ ยังไม่พ้นโคลนตมบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> นะครับพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนบ่ได้ติ ช่างตั้ม ครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ สวัสดีทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะที่เข้ามา